นะครับความแม่นยำของสต็อก ถ้าเราไปทำงานพรุ่งนี้ก่อนจะเริ่มงานคุณ <laughs> ก่อนที่เราจะมีปัญหานับสต็อกสิ้นปีของหายเรายิ่งเข้าไปดูแลใหม่ๆนะสิ่งที่เราต้องทำอันแรกคือคุณต้องนับสต็อกก่อนเลยว่าคุณกำลังรับอะไรเข้ามาในมือ คุณกำลังจะรับ สมบัติมาเนี่ยสมบัติมันขยะหรือเปล่าวะหรือคือแบบว่าประมาณว่าสต็อกแม่งเพี้ยนหมดเลยอะแล้วเดี๋ยวพอนับสต็อกสิ้นปีเกิดอะไรขึ้นกับเราเฮ้ยเอกรัตน์ ทำไมสต็อกคุณเพี้ยนขนาดนี้วะคุณทำยังไงเนี่ย อันนี้เราอ่านว่าเวระ นะครับ <laughs> เวระหรือว่าเวร แย่นะครับคุณต้อง set zero นะ set zero ก่อนนะคุณเข้าไปอย่างน้อยถ้าคุณทำได้คุณต้องรีบเช็คก่อนเลยว่า ในระบบกับสต็อกของจริงเนี่ยคุณดีกันแค่ไหนนะแม่นยำนะเพราะไม่งั้นพอคุณรับเข้ามาเราจะปฏิเสธไปได้เลยนะว่าเฮ้ยไอ้นี่มันเกิดก่อนเราเข้ามานะมัน error นะ เราจะอธิบายยังไงยกเว้นแต่เราต้อง set zero โอเคปะ การวัดประสิทธิภาพในเชิงกลยุทธ์เดี๋ยวไป part หลังผมจะพูดในเชิงของเครื่องไม้เครื่องมือของการบริหารคลังสินค้า